สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กันในช่อง SAKURA Channel นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอุลตร้าแมนมาต่อสู้กับคนยักษ์นะคะคือไอคนยักษ์เนี่ยมันมีชื่อแรกภาษาอังกฤษอยู่นะคะ แต่ว่าเราจำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามา ต่อสู้กันเลยดีกว่าเนี่ยค่ะเราจะมาลองต่อยกันดูนะคะ คือไอตัวเนี้ยมันจะวิ่งช้ากว่าปกตินิดนึงนะคะการวิ่งหรือว่าอะไรมันปกติหมดเลยนะคะ
เพราะว่า
แค่ขนาดตัวมันดูใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง ก็ตอนนี้เราก็ต่อสู้กันไป เรื่อยๆเลยนะคะ เอ้ยแต่เรานึกขึ้นได้ว่าเราต้องใช้เป็นตัวผู้หญิงต่อสู้กับอุลตร้าแมน โอเคค่ะตอนนี้เราก็เปลี่ยนตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ต่อสู้กันเลย ไอตัวอุลตร้าแมนนี่มันจะวิ่งช้านะคะ ก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ นี่ค่ะตีไปเลยอ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวอุลตร้าแมนหาย ตอนนี้อุลตร้าแมนก็กลับมาแล้วนะคะเราก็จะมา ต่อสู้กันเลย นี่แน่โชว์ท่าเพชฌฆาตปุ้ง เย่ในที่สุดอุลตร้าแมนก็ เสียชีวิตแล้วนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาเลยค่ะ